จะเอ๋จะเอ๋มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีวันอังคารที่ สิบสามมกราคมสองห้าหกเก้าเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที นี่ครับ จุดกวดขันวินัยจราจรสน.พหลโยธินครับยืนดักคนละมุมเลยนะครับทางร่วมทางแยก นี่ครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วด้วยความสุภาพด้วยนะครับ ฝากไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับนะ เรื่องราวแบบนี้เราจะนำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับถ้าเห็นเนาะ นี่ครับ อืมทุกวันนี้นะครับด่านไม่ต้องยืนดักง่ายดีครับดักตามบริเวณตรงแยกไฟแดง ทางร่วมทางแยกครับนะความปลอดภัยถามหน่อยครับ ถามท่านผบ.ตร.หน่อยครับมีความปลอดภัยหรือไม่ครับแบบนี้แต่ถ้าท่านคิดว่ามีความปลอดภัยท่านก็ ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำต่อนะครับแต่ในสายตาของประชาชนอย่างพวกผมผมเห็นนี่นะครับโอ้โหนะครับไม่อยากจะพูดเลยนะครับนะ สุ่มเสี่ยงมากๆครับที่จะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าการตั้งนะครับหรือการยืนดักแบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับนี่ ในสายตาของ พวกผมนะครับมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับแต่สายตาตำรวจก็อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอืมอ่าใครที่เห็นแล้วนะครับฝากพี่ ไรเดอร์แล้วก็พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับในแยกนี้แยกรัชโยธินตัดกับถนนพหลโยธิน แล้วก็ ถนนรัชดาครับ นี่ครับมุมนี้นะครับถือว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจค่อนข้างที่จะกวดขันบ่อยนะครับแล้วก็มีตำรวจนะครับ สวมใส่หมวกอีโม่งดำแล้วก็พร้อมแว่นตานะครับ ไม่รู้ว่าเหมือนอะไรนะครับนะเอออย่าไปว่าเขาเป็น อ่าเป็นจอนะครับแล้วก็จุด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 นะครับนะเอออย่าไปว่าเขาอย่างนั้นเด้ออันนี้ฝากเตือนไว้แล้วกันนะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ กวดขันอยู่นะครับไปด่าในช่องทางออนไลน์นี่นะครับคุณจะได้รับโทษตามกฎหมายนะครับตำรวจเขาจะดำเนินคดีคุณได้ อันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับพี่น้อง ประชาชนในย่านจตุจักรหรือ บางเขนนะครับมาใช้บริเวณจุดนี้นี่มุ่งหน้าไป หลายนะครับหลายทางก็ควรใช้ความระมัดระวังเดี๋ยวจะชนเจ้าหน้าที่ตำรวจเอานะครับออกจากบ้านติดไม้ติดมือก็คือหมวกกันน็อกครับทุกคนหมวกกันน็อกติดไม้ติดมือแผ่นป้ายทะเบียนต้องติดนะครับถ้าเราไม่ทำผิดตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดเข้าข้างตำรวจหรอกนี่คือความเป็นจริงนะครับแต่เราอยากจะให้เห็นนะครับสะท้อนไปถึงปัญหาการจราจรและความปลอดภัยบนท้องถนนว่าตำรวจเนี่ยทำแบบนี้มันถูกหรือไม่อันนี้ให้ผู้บังคับบัญชานะครับฝากถึงท่านผบ.ตร.ด้วยนะครับท่านโฆษก ตำรวจนะครับท่านจเรนะครับ ใครที่มีอำนาจที่จะดูนะครับดูกรณีไว้